พากันมาเฮ็ดหยัง
มา
โอ้
เห็นเล็กน้อยมาดิ
พากันมาย่างนำทางมาเฮ็ดอีหยังนี่
เป็นเด็กน้อยมันเฮ็ด ยากเป้ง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 
เอาไปพอแล้วครับเนี่ย
ก็จะบอกหัวน้องเขาดิสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับสวัสดีครับ และ
เวลาแอดเวนเจอร์
วันนี้
ครับ
ทั้งยางทั้งยานรถตำดากมานี่
ย่างรถหลาย
ตอนนี้อยู่ไสนี่
ตอนนี้อยู่ที่แขวงนครหลวงเวียงจันทน์
เขาพากันอยู่ไส
นครหลวงเวียงจันทน์ครับ
นครหลวงเวียงจันทน์
ครับ
กำลัง
พากันย่างพ่วงอย่างเดียวนี่ไป
ลงทีบลงแดดแล้วได้บาท
จักอยู่หมองไหน
เมื่อย่างขอสาม
ครับ
โอ้ย
ชาอย่างนี้แถวนี้
โอ้ยรีบไปอยู่ใส่ได้ตอนนี้
โอ้ย โอ้โห
จักอยู่ใส่
วัดอยู่ไหนเมื่อวานก็มืดๆมาก
ไป อันดับแรกก็ไปหาข้าวกินซะก่อนเถอะ
ไปหากินข้าว
ไป
ลาด
หาอยู่หาอยู่
ตอนนี้เขาอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาวนะครับ เพิ่งออกมาจากบ้านพักแต่บ่รู้ว่า อยู่หม่องใดของบ้านพักเพราะว่าเมื่อคืนนี้ ผู้ที่เพิ่นมาส่งก็มาส่งดึกนะครับบ่รู้ว่าอยู่ตรงใดของเวียงจันทน์ อันนี้เฮาย่างมาหาได้กินก่อน ยามมื้อเช้า อยู่กันครบทีมเลยมื้อนี้ รวมทีม3ก้อนเสา เสือลายขอแต่สามชาติอย่างเดียวเลย
สวัสดีครับคนผม
แมนแมนแมน ไอ้ว่านักท่องเที่ยวญี่ปุ่นว่า อ่ะ
เดี๋ยวต้องกินเขา
มีอยู่น่ากินนี่ละ
ไปที่
เออ
ปิงปิงยางยางอันนี้เป็นปิงปิงยางยาง
เออ ปิ้งย่าง
โอ้กินยังนี่
โอ้สบายดีเด้อ
เออ
แม่
เบิ่งอาหารน้อยมาสิ
ขายได้กินเนาะ
ห่านน้อยห่านน้อย
โอ้มี
ไอ
อันยังเนี่ย
อันนี้อ้อหลามเฮ็ดพี่อันนี้อ้อขี้ปลา
อันนี้แหละเมนูยังเนี่ย อ๋อขี้ปลา
แม่นแล้ว
โอ้เป็นแต่แซ่บเนาะ
โอ้อันนี้ด้วยค่ะ
อ้อขี้ปลาอันนี้ละแก้วน้ำไม่ส้ม
โอ้อันนี้ละปลาส้มว่ะ
แม่นแล้วอันนี้จืนปลาส้ม
ขายยังไหนเจอในมาต้มอ่ะ
เอาอะไรก็ได้
เอา
เดี๋ยวอันนี้เอานี่ไปน้ำเลย
แก้วน้ำไม่ส้มอันนี้ก็แซ่บอันนี้น่ะ
ย่าง
อันนี้คล้ายๆปิ้งปลาแดก
เอา ย่างละสองอัน
เออเออเออ
เอาย่างละอันได้เลยเดี๋ยวเข้าใจ
เออเออเออ
ฮะ
ป้อนกินแซ่บเอาแก้ว
เอาตัวนี้
แซ่บตัว
น้ำเออเอานั้นน้ำ
ย่างละสองอันสองถุงวะ
สองถุง
เออ
อะไรก็ตักมาโลด
5,000 กีบ
ได้
เอาอันนี้น้ำเด้อแม่เด้อ
แม่นละลูกแม่เจ้าให้
อันนี้ เพราะว่าลูกเบิ่งแล้วเป็นตะแซบนี่อันนี้
โอ้ก็แซ่บได้อันนี้น่ะ
เออมันจะคือปลา
ราคาแพงก็มูอันนี้ตลาดก็ได้
มันจะคือปลาแดกป่ะ หรือคือปลาส้มแม่
มันผสมพอดีกิน
พอดีกินเนาะ
เออพอดีแซ่บ
โอ้เจ้า
5,000 กีบเป็น
เป็น10,000เป็น20,000
ให้12เลย
โอ้
10
ใส่
เงินอันนี้สิเกี่ยวเลขแล้วนี่มันมุนหลายยามัน
ให้
อุดหนุนนะ
ให้12เอาให้14
อ๋อ
ให้14ไปเลย
อุดหนุน
อุดหนุน
แม่ค้าเนาะคุณนายดำเนาะ
นี่มานี่นะ
เจ้าอุด
เวลาเอามากอะจังซี่แหละครับ
ส่ง อุดหนุนกันไป
อุดหนุน
อันนี้หมดเจ้าจ้ำนี่ที่แซ่บอันนี้น่ะ
โอ้เป็นแซ่บเนาะแซ่บ
ตอนนี้เราอยู่บ้านสมสนุกเงินว่าแม่
แม่นแล้ว
โอ้สมสนุกอยู่เวียงจันทน์ก็มีเนาะ
แม่นนะดอกโอ้เวียงจันทน์
มันมีสมสนุกอยู่ปากกระดิ่งนะมีบ้านสมสนุกนะ
เออ แม่นซะบ่
แม่น
แบบนี้
อันนี้เราขึ้นเมืองอย่างหนึ่งแหละ
ฮะ
เมืองอย่าง
นี่หรอ
เนี่ยติ๊บอีกเนี่ยติ๊บโอ้ยเอาไป
นี่เทพนาถ
เออ
ติ๊บ
สีโคตรบองป่ะ
เออเมืองหาดทรายฟองอันนี้นะ
อ๋อหาดไซฟองเนาะอ๋อนครหลวงเวียงจันทน์
แม่นแล้วอันนี้เมืองหาดทรายฟอง
พอจะบอกโอเค
หมดเจ้าแถวหมดเจ้าม้าเลยแม่นท่าเดือ
ให้ไป15 14 15 6 17 พัน
อ๋อเจ้า โอ้ ให้ดำติปไป7,000ครับ
อุดหนุนอุดหนุนสาวๆ
อันนี้เป็นอันเจียวอ่ะ
เที่ยว
แม่นบ่อันนี้มันกินปลาส้มแซ่บอันนี้น่ะ นี่
ว่าเป็นไดมีรถบีบแต่สามชาติจะขั้นปะ
นี่อันนี้ใบหนึงนี่น่ะ
เจ้าได้เอาไปเลยหูจักอยู่ ค่อยเอาให้ซื้อ
ของเราอ่ะ
โอ้ยใช่เป็นยูเราเป็นคน
เออ
อันเบิ
ลาวด้วยเนี่ย
ด
อันนี้ของเราอ่ะ
อันเดียวกันโฮมกันเลย
น้ำกันน้ำกันน้ำกันแม่น้ำกัน
อันนี้เบิดนี่เนี่ย10,000แต่ที่เหลือติ๊บ
เออ อันนี้นี่ 10,000อันนี้นี่10,000
เออ
เป็นซาวอัน
โอ้
โอ้เป็นเศร้าบ่
นี้บ่ฮอดซาวเออบ่ฮอด
บ่ฮอดสาว
โอ้บ่ฮอดเศร้า
ซาวอันนี้
บ่แม่นให้ทิปเพิ่นได้นี่ให้เพิ่นบ่ฮอดนี่
โอ้ยไอ้บ่ฮอด
เดี๋ยว
เดี๋ยวมีอยู่
เดี๋ยวนะผม
เออ
ขาดเทเลอร์เลย
ได้อยู่เขามีอยู่
เดี๋ยวเศร้ากันนะ
จับไม่เลย
นี่ไหม
เอานี่
ตอนมันจะแซ่บ
อันนี้ก็หน่อยนี่
อันนี้ได้ละเอา20,000
นี่ใบ 10,000
เอ อไปละนั่นน่ะแม่น
20,000
เอาไว้น่ะ
20,000น่ะนะ
เอาอันนี้
อันนั้นให้ติปบ่
ติ๊บอันเนี้ย
โอ้ยขอบใจให้ติป
ติ๊บไปเลย
เออขอบใจลูกขอบใจเลยล่ะ
จักมันทำใดละอ๋อติ๊บทำไมล่ะ
อันนี้เลยแม่น่ะนั่นใบละ2,000 กีบอันนี้
เอากีบเนาะ
เอาเลยติ๊บ
เออมันบ่ฮอด5 บาท
ทั้งเบิด
โอ
20,000 เนาะ
เออ้กันที่ว่าบ่ฮอด5
เจ้า
ติ๊บไป
บาท
เราคนนี้กัน
20,000
คนนี้เห็นแล้วนี่ มันติดจิ้ม
อ่ะเอาได้เมนูเช้านี่
ใส่ถุง บ่เราบอกเข้าเด้บ่บอกไปข้าวเหนียวไปจ้ำ
ข้าวเหนียวเอาอยู่บ่
เอา
ข้าวเหนียวไป
เอาข้าว
แม่เอา
จ้ำไหม
เหนียวอีก5,000นะ
เออข้าวเหนียว5,000เอาเนี่ย
เอาเหนียว5,000
อันนี้นี่พี่ครับ
ได้แล้ว
เออมาที่ทอนให้นี่
เบอร์ 4,000นี่
ติ๊บตั้งห้าอันนั้นก็ยังไม่ดอก
อ่ะ นี่ทอน
เจ้า
โอ้แม่นตัวนี้ <laughs> เอาทอน
อ่า
โอเค
อันนี้ทอนคืน 5,000ดิ
เจ้า
<laughs> โอเค
ไป
ไป
ขอบใจเด้อแม่เด้อ
เอาได้แล้วบ่
เดี๋ยวเข้าก็ได้
โอ้ยังไม่ได้เข้าเนาะ
เอาแต่แนวกินข้าวว่าวะ
ครับบรรยากาศพอซ้อมากเริ่มคึกคักนะครับ อยู่ที่เมืองหาดทรายฟองบ้านสมสนุก นครหลวงเวียงจันทน์ ท่าเดือบอกว่า บ้านท่าเดือหรือบ้านสมสนุก
บ้านสมสนุกทางท่าเรือ
โอ้ สมสนุกข้างท่าเดือเนาะ
เดี๋ยวนี้บ่มีตลาดของปลาไหม
แม่นแล้ว ฮะ
ของเขาอ่ะ
ตลาดของปลา
ยังย่างไปอีกไกล
อ่ะ
แต่มันมีว่ะ
เอาขอบใจหลายเด้อแม่เด้อ
ขอบใจเด้อขอบใจหลายๆมัน
ขายดีๆเด้อมันๆเจ้า
เด้ผู้สาวนะไล่สดผู้สาวเด้
โอ้ยสาวมาทางเด้อเนาะ
ผู้สาววะนี่สบายดี
ไปดี เอา
ไป
ลงไปผู้สาวนี่
แล้ว
เนี่ย
สาวมาซื้ออาหาร
ว่า ฮะ เผาอันนี้โอ้มีหนังเข้มมากใหญ่เลย นี่ครับ มาฮอดร้านขายหนังเข้มมีบริการเผาพร้อมเผาแล้วก็ทุบเนาะอันนี้นะอันนี้เราเป็นปอดเนาะ ปอดละทอดเนาะ โอ้อยู่ที่เส้นท่าเดือนะครับนี่ มีหนังขาย เส้นท่าเดือบ้านสมสนุกนะครับเมืองหาดทรายฟองนครหลวงเวียงจันทน์ ผู้ให้ดำก็กำลังเก็บภาพบรรยากาศนะครับพี่น้องชมบรรยากาศแล้วจะกินข้าวอยู่นี่นี่กับข้าวที่เขาซื้อมาจาก คุณแม่ซื้อซอยคุณแม่มา เพราะว่าเห็นเป็นตาแสบเขาก็เลยแวะซื้อของคุณแม่ครับ อันนี้เป็น เอ็นควาย ปะ กินข้าวกันมื้อนี่ นี่ละเขาได้ละ
อ่า ข้าวเปียก
เขาเปียกความวะ
มันเป็นเส้นจังได๋ฮะ
เอาเขาเปียกกัน
ข้าวเปียกเส้นน้อยวะ น้อยๆนึงเนาะ
สวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวเฮาถ่าหนังนะครับมื้อนี้เฮาย่างมาถนน บ้านท่าเดือนะครับ อยู่ที่บ้านสมสนุกเส้นท่าเดือ เมืองหาดทรายฟองนะครับนครหลวงเวียงจันทน์เดี๋ยวเฮาแวะกินข้าวกัน ผู้ไทยดำแอดเวนเจอร์ครับน้องไส้บางทีทีมงานบรรณานะครับถ่ายกินข้าวกัน โอ้พากันย่างมา
เสียบหิวเขาแล้ว
นี่เป็นปลาส้ม เป็นไรครับผู้ไทยดำครับ
โอ้แซ่บ
เนาะ
อร่อยครับอร่อยอร่อยมาก
กับน้ำมันส้ม
นี่ตัวนี้ หน่อไม้ส้มนี้เข้าวะ
เอาสักกันลองกัน
ใส่ได้เลยอ่ะ
แต่ว่าพริกกระเพาะกินหลายไปเลย
ได้ได้
หน่อไม้ส้มนี่เข้าวะใส่ได้เลย
ได้ได้เลย ได้ได้
ได้หรือเปล่า
เปียกใส่ไข่สองหน่วย
โอ้ โอ้ขอบใจขอบใจ
เปียกแล้ว
ใส่บักนาวเอาบ่เนี่ยฮือน้ำส้ม บ่ได้มีหวะ โอ้
ข้าวเปียกเข้ากับข้าวเปียกด้วยกัน
เปียกแล้ว
ขอบใจขอบใจป๊าดพี่เบาเอาจะถ้วยวะ
ว้าว
แล้วผมเอา
อืม
ไอ้เบาไอ้เอานี่ละ
บ่
ไอ้มักกินอาหารพื้นบ้านนะ อันนี้ก็แซ่บได้อีกแบบนึง
แซ่บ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 
ตอนกินข้าวเปียกกันจะมีอันนี้แม่มันหลายใจบ่ได้นะมันต้องใจเดียว
มันคักละ
เพราะว่าตัดใจจากตัวนี้บ่ได้
เป็นไงครับ
ถึงข้าวเปียกนะ
อืม ได้ได้ได้เหนียวเหนียวเหนียว
ข้าวเปียกที่เมืองลาวนี่แซ่บมากนะครับ
เหนียวเลยเนี่ย
เส้นคล้ายๆก๋วยจั๊บญวนนะครับแต่ว่าเหนียวเหนียวกว่า
เหนียวเหนียวครับ อืมได้ได้
ฮะ
ชิมเบิ่งเส้นว่านี่กัดเบิ่งกะรู้ได้ว่าเหนียวบ่เหนียวพี่ปะ
เดี๋ยว
หนังเข้มนี้เอาข้ามด้านได้อยู่บ่
ได้
นะ
ได้ได้
พวกเนื้อสัตว์บ่แน่ใจ
ได้ได้เมื่อนั้นผมซื้ออยู่ครับ
บ่
ได้ได้
ข้าวหมูนี่บ่ได้นะ
ผมก็ได้แต่ว่าอันนี้ได้อยู่
อ๋อ
ยกเว้นด้านแบบ
ด้านใหญ่มันได้อยู่
ด้านน้อยก็บ่ได้
ด้านนี้ได้ด้านนี้ได้
มาครับพี่น้องครับกินข้าวนำกันบัดนี้อยู่ที่ บักพริกบ่ เมืองหาดทรายฟองครับ บ้านสมสนุกเมืองหาดทรายฟองนครหลวงเวียงจันทน์ครับเมนูเช้านี้ กับไอ้ไส้ผู้ให้ดำแอดเวนเจอร์ครับกับน้องไส้ ทีมงานมาหน้า
พี่บ่าวผมกินมา
เปียกเอาเลย
คือกินที่นี่มันได้บรรยากาศครับ ได้บรรยากาศเนาะ
แมนแมน
บรรยากาศการกินอาหารในเมืองลาวครับ อีกรูปแบบหนึ่ง
อ่ะคำใหญ่ๆเลย โอ้แซ่บปลาเนี่ย ปลาส้มเพิ่นเอามาแปลง อาจจะมาทอดมาแปลง ครับ
นี่คือเบาเท่าเลย
เผ็ดอยู่เด้ครับ
เดี๋ยวขอน้ำไม่ตบมานะ อันนี้ เอ๊ะยังกินกระแซ่บน้ำไม่ตบมา
แกง
แกงไก่
เป็นแต่แซ่บนะ
นะ
แกงเซเลนมึงเรียกเราดิ
โอ้
ทัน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 
มาละหนึ่งเมนูที่เราสั่งไปนะครับหนึ่งเมนูที่เราสั่งไปก็คือ ทอดปอด
มันนุ่มมันนุ่มมากเลย
นุ่มแล้ว แซ่บอยู่กินไปหลายตอนละแซ่บครับ นะ อ่ะ เอ๊ะ บ้านเฮามีแต่ต้มปอด ส่วนหลายเพิ่นเอาไปต้มเนาะแต่ว่าในประเทศเป็นคือสิ้นหลอดตากแห้ง
ใส่ตะไคร้ปรุงรส
ปรุงรสหอม
ใส่ปลาแดะน้ำ
มันดีมันแล้วก็
20 บาท
นัวๆ ได้ครับได้ครับ
ปองละ20 บาทครับ
พวงละ20 บาท
เท่าไหร่ ปลอดภัย
ซื้อกลับได้ครับ ซื้อกลับได้ซื้อกลับไทยได้เด้อบอกไว้ก่อนเด้อ ร้านก็อยู่แถวนี้แหละริมถนนมาเข้ามาเส้นทาง ขึ้นมาเกาะเส้นทางที่จะมุ่งหน้าเข้านครหลวงนะ
ทางนาเดือ
ทางนาเดือถามเขาเลยร้านขาย
เมืองหาดทรายฟองบ้านสมสนุกเมืองหาดทรายฟองนครหลวง
เมืองหาดทรายฟอง เขาก็จะสังเกตเห็นอยู่ริมถนนแหละเองแหละเนาะเต็มเลย
ครับ อีก แล้วเนาะบ้านเนี่ยโอ้เหลืองนะครับตอนนี้มันกำลังจีกำลังจะทุบนะครับ โอ้อันนี้เราแซ่บปอดเนี่ยให้มากเกิดตัวนี้
พัดเมือก็ซื้อเมือตั๋ว
ชิม เอาเมือได้เนาะ
แม่น
แต่ซี้นหมูเขาบ่ให้เอาเมือ แต่บ่รู้ตอนข้อยข้ามอยู่ด่านปากซันนะ แต่ว่าด่านหนองคายเฮาน่าจะได้
ปากซัน
ปากซันแม่
โอ้
เจ้า
ทุบ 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 ทุบตอนมันร้อนๆ เลย
เดี๋ยว
เขาบ่ให้เอาเมือ ตอนนั้นน่ะลูกเอาข้ามนะ เขาบ่ให้เอาเมือ
ซากขละ ซากขละ ซากขะเบือลังแขก
สุกแล้วครับ ถ้าชิมครับบัดนี้ ทุบละ
ได้แล้วบ่ โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว
แห้งๆ มันค่อยนุ่ม
โอ้ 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 นี่แหละครับ หนังเข้ม
อันนี้ขูด
เข้มนะ เข้ม
ลูกบัญชีขนาดนั้นต้องเอาตอนตุ้ย
เอา ขายเป็นโลละโลเท่าไหร่หนังเข้มเนี่ย
เงินลาว เงินไทย
เอาเงินไทยก็ได้ เอาแม่
โลละ 100
โลละ 100 เนาะเจ้า
จ้า
โลละ 100 บาท
จ้า
ป้าเขียวมาเด้อ สิเข้ากองนำเด้อ
บักใหญ่นะครับ เอ้ ถนนเส้นนี้นะครับ เบิดเลยพี่น้องสนใจหนังนะครับนี่
เอาหลายๆ โลละ 90 นะแม่นะ
เจ้า
จักโมง
เส้นนาเดื่อนะแม่นี่ ถนนเส้นนี้นี่
แม่
นาเดื่อ หนังเต็มเลย นี่มีบริการเผาแล้วก็ทุบให้กินสดๆ แบบนี้แหละครับ ฮ้อนๆ แต่ว่าปอดแซ่บมาก
แซ่บบ่ปอด
แซ่บมัน มันแซ่บ นัว นี่นะครับ พี่น้องท่านใดอยากมาชิมครับ อยู่หน้าป้ายใหญ่ๆ หม่องนี้เลยครับ ทางเข้าห้องการนะครับ เมืองหาดทรายฟอง ติดกับถนนเลยนะครับ ถนนนาเดื่อ จะมีป้ายห้องการนะครับ ห้องการก็คือบ้านเฮากับที่ว่าการอำเภอครับ ห้องการปกครองเนี่ย บ้านสมสนุกนะครับ เมืองหาดทรายฟอง นครหลวงเวียงจันทน์ เลยเพิ่นขาย ริมถนนนี่ครับ จิ้มเบิงครับแซ่บครับแซ่บแซ่บปอด นี่ พาพี่น้องไปเบิง ปอดเพิ่นเฮ็ดไว้คือสิ้นหลอดบ้านเฮาก็คือสิ้นแห้งนะครับ แต่ว่าอันนี้มันบ่แม่นสิ้น มันเป็นปอดนะครับ ปอดควาย ตัวนี้ก็จะเป็น เอ็นควาย เฮ็ดเป็นพวงไว้พวงละ10,000นะครับ พวงละ10,000 ละ20 บาทครับ อันนี้ก็หนังโลละ100แล้วถ้าชิมหนังกัน โอ้ขอบใจเด้อ เอาติ๊บข้าวไว้ห้อม
FC นำได้เนี่ย FC ที่เข้า
ก็ มาแล้วครับ เมนูภาพยนตร์ หนัง
เอาน้ำหวานวะเนี่ยน้ำหวานบ่ จะไม่กินน้ำหวาน
เหลืองเลย
น้ำหวานปะ
ว่ะ
เห็นไหน
หนังพี่น้องก็ฮู้จักผิวสัมผัสมันอยู่ครับว่ามันเป็นอะไร มันแบบ
เหนียว <laughs> เหนียวนุ่ม
แต่ว่ามันบ่เข้มคือบ้านเฮาเด้
บ่เข้ม
มันมีความหอมมันละกะ
โรงงานอยู่แถวนี้
บ่เข้มบ่เข้มคืออยู่บ้านค่อย บ้านค่อยนี่เข้มเลย หนังเข้มเลยของห้อง เนี่ยจะออกนัวๆพอดี
นั่นยังไงน่ะน้ำโกโก้
ออกนัวๆพอดีบ่เข้มครับบ่เข้ม
กาแฟ
บ้านเฮานี่ต้องกัดน้อยๆแล้วเอาคำเข้าใส่หลายๆแม่นบ่ครับแต่ว่าอยู่นี่กัดคำใหญ่ๆเลยบ่เข้ม
เมนูนี้ไผ่บ่มีแคล้วเนี่ย
อย่าลอง
ไม่เหมาะสำหรับคำเตือน ไม่เหมาะสำหรับคนใส่แข้วปลอม
แม่นแม่นแม่นใส่แข้วปลอม ยากๆเนาะเพราะว่าหนังเป็นธรรมดา แต่ว่าถ้าเฮาต้มแบบนี้เราไปใส่แกงขี้เหล็กนี่ละกันครับ
เนาะเนาะ
แกงกินได้การเลยเนี่ย
มันบ่เข้มนะบ่เข้มคือบ้านเฮานะ เจ้าครับ ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ ขอบใจหลายเจ้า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 โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ เจ้า อ๋อ อันนี้นะครับผู้ใดพัดไปพัดมาครับมาแวะชิมมาอุดหนุนเบิ้งนะครับขอบใจหลายไปละเด้อสบายดี ไป โอ้มาเจอของดี เป็นยาอายุวัฒนะนะครับม้ากระทืบทืบลงชิดซ้าย สาวน้อยตกเตียงชิดขวา
ยังกระทืบเนี่ย
ฮะ ยาอายุวัฒนะ
เอ๊ะมาบาร้านเท่านี่ละอันนี้
อ่ะ ลึงกันครับกับผู้ไทยดำใช่ใช่ ฮะ
เปิดได้เนาะ ลองดมเบิ้ง
สบายดีนะแม่
หอมและสบาย
สบายดีสบายดี สบายดีเด้อ
สบายดี หมดทุกคนสบายดี
แล้วเจอกัน
เอ๊ะ
โอ้ยเฮาบ่ได้ใช้บริการ
อยู่ใกล้ๆด่านนะครับใครจะซื้อของฝากสมมติมานครหลวงเวียงจันทน์แล้วก็สิกลับฝั่งไทยเนี่ยมาซื้อได้ร้านนี้
บ่
ละฮ้านหยังก็ ชื่อฮ้าน
เจตุน
ฮะ ฮ้านเจตูน
เด้ เด้ ป้าย
ป้ายนี่บ่
แยงป้าย
โอ้ แยงป้ายกันนะ ฮ้านเจตุน เพิ่นมีของฝากนะครับ มีไข่ลูก ไข่เวียดนาม ฮะ สิลองบ่ โอ้ย สาวน้อยตกเตียง ชิดซ้าย กระทืบโลงชิดขวา ซิม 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 ซิม
มา
ยาอายุวัฒนะ ต้องซิม โอ้ แก้วน่ารักมาก
ปิดเลย ปิดเลย
แก้วน่ารักมาก
ปิดดิเพิ่น
โอ้ย ซิม โอ้ พี่ หม่องกดอยู่พี่ บ่ต้องเปิดก็ได้ อันนี้ได้ค่ะ อันนี้เป็นอะไร อันหยังค่ะนี่
ขม ราชาบี
ราชาบี
เดี๋ยวเขาจะให้คนมาลอง
ราชาบีขมเนาะ อันนี้อันเดียวกันเนาะ อันนี้
เดียวกัน อ๋อ ราชาบี
ราชาบี อันนี้
ฟ้าทะลายโจร
อ๋อ เป็นยาหยัง เป็นยา
คุมเบาหวาน
เบาหวาน ราชาบีนี่เกี่ยวกับเบาหวานเนาะ ตัวนี้ล่ะเกี่ยวกับหยังตัวนี้
ตัวนี้นี่คึกคะนอง
คึกคะนอง หมากระทืบโลงชิดซ้าย สาวน้อยตกเตียงชิดขวา
จิบเดียวนะ
โดไม่รู้ลมไปไกลๆ ไป
กินแล้วซอกหาคู่เลย
อันนี้ล่ะชื่อมันอีหยังอันนี้ฮะ
นี่ เอาพ่อเป็นยา
ฮะ
อันนี้เป็นรากมันจะมี
เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้ครับ สิเป็นลอง ต้องลองเป็น ให้มันครบโดสนะครับ เฮ้ย แค่นี้
นี่ นี่ นี่
บ่ บ่ได้ บ่ได้
เสียไร เบิ่ง อ้ายสิบอก อ้ายสิบอกสรรพคุณเด้อ
โอ้ย อย่า อย่า มันเป็น
เดี๋ยว ไปทำไม เพิ่นว่านี่ ม้ากระทืบโลงชิดซ้าย โดไม่รู้ลมชิดขวา นะ
มันสิได้เนียงเหรียญ
สาวน้อยตกเตียงหนีไว้ไกลนี่ เอาเบิ่งกันนะ โอ้ย น้อยโพด
มันสิได้นอนเล่นหำเจ้าของกัน
ฮะ
คนไทยมาก็จะซื้อเทื่อละ 200 200 300 มันก็สิดีแค่
บ่
พี่ว่าสิกลับบ้าน
เอา ซื้อนะ ซื้อนะ เพราะว่าสิ
ลองใส่งานมันเยอะ เอานี่ นี่ เอานี่
เฮ้ย ซื้อไปลอง โอเค บำรุงร่างกายแล้ว มื้อแลง เพื่อได้ลูกคนที่สามยอดตาม
นี่หน่อย
50 50
เฮ้ย
อ๋อ
หายามันออกฤทธิ์แล้วเลาะทานด้านนี่เฮ็ดจั่งใด
เดี๋ยวซื้อฝาก ซื้อฝาก
ฮะ
ได้เลย
ในการ
เอาเลย
อุ้ย
หึ เป็นจั่งใด
จวดดี
จวดบ่
ปาดคอเลยอ่ะ
เออ
ว่า
เป็นยานะครับ มันเป็นยา เราก็ต้องกินเป็นยา
แต่ว่าสุภาชัยขอลาก่อน บ่สู้
บอกเลย
เปิดไลน์มันลวงเพิ่นว่า คอยลิ้นเอา
พอแล้ว เพราะเป็นยา เพราะเป็นยา เออ
เพิ่นว่า
หอน หอน หอน
เพิ่นว่าถ้าเปิดแฮงมันสิลวง เพิ่นว่าเอาเทียละลิ้น ลิ้นคอยหั่น
บ่ได้ ถ้ามัน
หอน
ออกฤทธิ์กลางทางมันบ่ฮอดบ้านแล้วมันสิลำบากเลย จั่งใดก็อดไปต้องฮอดบ้าน
เออ
ฮอดบ้าน ฮอนท้องบ่
หอนท้องนะ
ปัก ปักเข้าไป ปักเข้าไป
โด่ง ล้มไม่รู้โด่ง
จั่งใด
ล้มบ่รู้โด่ง
เดี๋ยวผมจ่ายเพิ่นละ ผมจ่ายละ ผมจ่ายเพิ่นละ ผมจ่ายให้ละ
ตอนเช้าเป๊ก แลงเป๊ก
เช้าเป๊ก แลงเป๊ก ก่อนนอน
โอ้ เดี๋ยวๆ ซื้อไปฝาก ขอบใจหลายๆ เด้อ โชเฟอร์มาส่ง ขอบใจหลายๆ ขอบใจ อ้าว อ้ายนี่บ่เมือนำบ่นี่
โอ้ สิอยู่อีกจัก
สั่นแล้ว มาปุ๊บก็เห็นผู้สาวแล้วก็บ่อยากเมือบ้าน จั่งซั่นแหละ โอ้ ไป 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 สิเมือละ
เดี๋ยวสิบันทึกคลิปวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งนำก้น ให้พี่บ่าวกลับไปทำหน้าที่ก่อน
เอา เอา
นั่นสิล่ะ เบียร์ต่อเลยเนาะ
ขอบใจหลาย ขอบใจหลาย
เจอกันใหม่
โอเค ฮอดประเทศไทยเรียบร้อยครับพี่น้องครับ ตอนนี้เฮาถ่าสามล้อ สามล้อ
ล้อประมาณนั้น
เพราะว่ารถเฮาฝากไว้ รถผู้ไทดำฝากไว้อยู่ เฮาถ่าสามล้อมาครับ ถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยครับ หลังจากที่เดินทางไปกินข้าวนะครับ ไปเยี่ยม ไปหาโตโต้เวียงจันทน์นะครับ ต้องขอขอบใจโตโต้เวียงจันทน์เป็นอย่างสูง ให้การต้อนรับอย่างดีมากเลย โตโต้น่ารักมาก โตโต้นี่น่ารักมากครับ ดูแลเป็นอย่างดี อบอุ่นขนาด แล้วก็ฮ้านเพิ่นนี่ อู้ น่านั่ง อาหารอร่อย โอ้ มาแล้ว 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 ไป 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 โอ้ ได้ของฝากว่ะ เบียร์ของคนจริงใจผู้ไทดำ เอาไปฝากทีมงานนะครับ ผมได้ข้าวเปียกไปฝากน้องปิน ไป กลับบ้านกัน ถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยครับ ไป เมือบ้าน
เมา เมา คันเหล้าขาวเมาอยู่
ไป กลับบ้านกัน บาดนี้
ตุเลง ตุเลง ตุเลง
ถึงแล้วประเทศไทย บ้านเฮาครับ
ดินอันแสนฮักแพงของประ
เที่ยวไปทางไปหน้า ประเทศไทยประเทศลาวนะครับ สำหรับมิตรภาพไร้พรมแดน ไปง่ายมาง่ายครับ สำหรับ สปป.ลาว แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยว ธรรมชาติที่สวยงาม มีโอกาสลองไปข้ามไปเที่ยวเบิ่งนะครับพี่น้อง ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ
เมื่อฮอดยาม
โอ้ ไทดำยังอารมณ์
ไทยจะร้องว่าสาวบ้านเฮา เมื่อกี้โอ้ยกับเป๊กไปเป๊กหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย
ยังอารมณ์ค้างอยู่จากเมืองลาวนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ลาไปด้วยผลงานเพลงสาวเชียงขวางจากผู้ไทดำแอดเวนเจอร์
เอาส่ำนี้ละ บ๊ายบาย